สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลอีกครั้งครับวันนี้เป็นครั้งที่4นะครับที่เรามาขอเลขกับพญาบึ้ง หลังจาก2งวดแรก ให้ถัดงวดกันมาครับตอนแรกขอได้336นะแล้วมาออกงวดหลัง แล้วมาขออีกทีก็คือ644แล้วก็มาออกงวดหลังครับย้อนหลังตลอดเลยมาครับ ครั้งที่แล้วมาขอได้ ไกลนิดนึงไม่เข้าเลย300ครับ มาครับตามต่อในงวดที่4พญาบึ้งจะให้ไหน แต่วันนี้ กลางสายฝนเลยครับขอกับพญาบึ้ง เสียงฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกด้วยครับไปลุ้นที่ว่าจะได้เลขกับพญาบึ้งไหมวันนี้ไปดูกันครับ เก่าก็ห่อไว้เต็มเลย
ดันออกมา
โอ้ดูนี่ กระดาษเก่าทั้งนั้นเลยนี่ ตรงเด้องวดนี้ ยาย โอ้แล้วก็ห่อไว้เต็มเลยเอ้า นี่เด้อ0 ถึง 9อย่างละ3โอ้จะรอดไหมนี่ ฟ้าในฝน บึ้มบั่มเลย จะรอดไหมเราวันนี้ ขอพึ่ง หลังจากเนาะเอาถามกันต่อครับจนกว่า พญาบึ้งจะให้นั่นแหละเนาะ เราดูกันว่าจะได้ตัวไหนวันนี้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยเพิ่งมาใหม่ จะ5 ทุ่มเราจะได้ไม่รู้วันนี้ ตกอย่างแรงเลยเสียงอึ่งร้องครับ อึ่งเลี้ยงไว้ มาลุ้นกันครับจะเที่ยงคืนละ ใกล้ละ ฝนก็ยังไม่หยุดครับได้ยินเสียงฝนไหม เสียงฝนลินใส่ร่มเรา อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับมาขอบึ้งนะกับพญาบึ้ง รู้สิว่างวดนี้จะให้ไหม คิดว่าจะรอดไม่รอดครับตก2 ชั่วโมงเต็มๆเลย ตกตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม นี่ยังไม่หยุดเลย5 ทุ่มเลย เนี่ยรอกันต่อ อย่าบอกนะเลขทูปตรงกับเลข จอมปลวก จุดทูปรอตอนนี้ประมาณจะเที่ยงคืนแล้วเด้ออีกสักครู่อีกสักครู่ อาจจะได้เห็นตัวเลข จากพญาบึ้งงวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับถึงงวดนั้น ก่อนหน้านั้น2 งวด ให้336แล้วก็644นะทั้ง2 งวดเลย แต่ว่ามันเว้นงวดเนาะ ขอแบบของวดเนี่ยแต่ไปออกอีกงวดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ถึงงวดที่แล้วให้300ไม่เข้าเรามาขอใหม่ครับ เอาจนกว่าจะเข้า มาพร้อมเลขทูป9น่าจะเป็น7เอารอกันต่อไปครับ หลังจากที่ฝนหยุดตก โอ้ตกอย่างแรงครับ ตกจนรูบึ้งเปียกหมด ไม่รู้จะได้ไม่รู้วันนี้ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วเลยครับเด้อ ใครได้ยินเสียงอึ่งร้องไหมครับธรรมชาติสุดๆเลยครับเด้อ นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติ อ่ะรอลุ้นกันต่อไป ขาเขาก็ยังอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูหน่อย ขาก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่แถวๆปากรูเขานี่แหละ ไก่นะไก่จะขับออกมาแล้ว ตัวไหม ตัวเขาเลย ส่องให้ดูไหม เข้าแล้ว มันจะขับขึ้นมาแล้ว ว่าแล้วถ่ายไม่ทัน แตก ธูปแตกเลยครับ คือตัวแรกนะครับนี่ เบอร์แรก number แรก number แรกของ พญาบึ้งให้มาคือตัว จะตรงก็เลขธูปไหม4เลข4นะครับเลข4 4นี่คือตัวที่2อย่างนี้ ไล่กันไปเลย6ตัวเลยบ่ เรียงให้ดูเลยครับ6เอาอีกแล้ว4 6อีกแล้ว4 6 ชุดแรกเนาะ8ครับ4 6 8นะครับชุดแรก นี่คือชุดที่2เดี๋ยวเรียงกันใหม่เลย อีก6ตัวอีก3ตัว นี่คือชุดแรก ที่ขึ้นมาที่แรกเลยนะ6 4 6 8 4 2ไว้ก่อน นี่ครับ ชุดแรกที่พญาบึ้งข้ามมา แม่ตอนแรกก็จะไม่ได้นะฝนตกแรงเนาะ4 6 8นะครับชุดแรก ส่วนชุดที่2เอ้า ใส่กันไปเลย จะใส่2ชุด8เอ้า8อีกแล้วครับ นี่ชุด2นะ8อีกแล้ว ชุด2ก็8ครับ เดี๋ยวใกล้ๆกันนะนี่ครับนี่8 3 8 3ท้าย8 3 5ครับเอา แหม เผื่อไปกินข้าวแป๊บเดียวกลับมา คาบขึ้นมาเต็มเลยแต่เรารีดูแล้วครับว่าคือตัวไหนชุดแรกเลยครับเด้อ นี่ครับ นี่คือชุดแรกนะครับ4 6 8คือชุดแรก3ตัวแรกนะ3 number แรก นี่คือ number ที่2 8 3 5นะเอานะครับตี 2เสร็จๆนะหิวข้าวเลย เกือบตี 2ครับเมื่อคืนฝนตกนะเขาอาจจะกลัวฝนก็เลยไม่คาบขึ้นมา แต่วัน พอฝนตกหายหยุดนะก็คาบขึ้นมาแล้ว เป็นเลขที่ ตรงใจ FC หรือไม่ยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ8 3 5คือชุดที่2 4 6 8คือชุดแรก ประมาณนี้ ก็ขอให้ท่านทุกท่าน กลับมาขอกับพญาบึ้งอีกครั้ง ยังอยู่อยู่เลยครับ ตัวเขายังอยู่อยู่เลยนะไม่เอาอะไรเด้อนะ ตามสบายเลยครับนี้ ก็ยังเอาขึ้นมาอีกครับนะ นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ได้เวลาไปนอนพักผ่อน ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอ เลขจากพญาบึ้งกลางสายฝนเลยขอบคุณครับ